รู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งเคยมีทหารพรานไทยนายหนึ่งที่ตัดสินใจเฉือนแขนตัวเองทิ้งกลางสมรภูมิรบฟังดูเหมือนนิยายแต่เปล่าเลยครับนี่คือเรื่องจริงของชายชื่อวรรณโน กรีมละเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 ที่เนิน 382 บ้านแปดอุ้ม จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งในขณะนั้นกองกำลังทหารเวียดนามได้ล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยหน่วยทหารพรานจู่โจม 948 แห่งค่ายปักธงชัยจึงได้รับภารกิจให้เข้ากวาดล้างและผลักดันทหารเวียดนามออกจากพื้นที่หนึ่งในทหารพรานที่ร่วมภารกิจในครั้งนั้นก็คือสิบเอกวรรณโน กรีมละภารกิจครั้งนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหากแต่เต็มไปด้วยเสียงปืนควันระเบิดและแรงกดดันจากศัตรูที่มองไม่เห็นตัวระหว่างการปะทะอย่างดุเดือดจรวดลูกหนึ่งพุ่งเข้ามาใส่พวกเขาสะเก็ดระเบิดกระแทกแขนซ้ายของสิบเอกวรรณโนอย่างจังเลือดไหลทะลักแขนแทบจะขาดออกจากตัวห้อยร่องแร่งอยู่กับเนื้อหนังเพียงเล็กน้อยในวินาทีนั้นไม่มีเวลาให้บ่นไม่มีเวลาให้คิดถึงความเจ็บปวดเพราะหัวใจนักสู้ของเขานั้นเกินร้อยแม้จะเสียเลือดไปมากแต่เขายังมีแรงพอจะยืนหยัดต่อหน้าศัตรูชายคนนี้จึงตัดสินใจหยิบมีดจากข้างเอวแล้วเฉือนแขนข้างนั้นทิ้งกับมือของตัวเองเขาไม่ได้ทำเพราะอยากให้ใครมองว่าเขากล้าหาญแต่เขาทำเพราะแขนที่ห้อยอยู่นั้นมันกำลังขัดขวางหน้าที่ที่ต้องทำให้จบหลังจากเฉือนแขนเขายังยืนอยู่ได้พร้อมลุยรบเดินหน้าต่อและแรงใจที่เขาปลุกให้ทุกคนก็ช่วยให้ภารกิจครั้งนั้นสำเร็จหลังจบภารกิจเขาถูกลำเลียงกลับมาเข้ารับการรักษาและต่อมาได้รับพระราชทานยศเป็นร้อยเอกแต่สิ่งที่ทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินนับถือเขาไม่ใช่แค่เพราะเขารอดชีวิตหากแต่เพราะเขาไม่หยุดทำหน้าที่แม้ร่างกายจะไม่ครบร้อยเอกวรรณโน กรีมละดำรงตำแหน่งนายกสมาคมทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทยเขานำบทเรียนจากสนามรบไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนทหารอีกมากมายที่บาดเจ็บจากการปกป้องแผ่นดินเรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขานในค่ายปักธงชัยและในหัวใจของทหารพรานทุกนายสำหรับพวกเราชาว ThaiMyth นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชายคนหนึ่งแต่มันคือพลังศรัทธาในหน้าที่ที่ไม่มีวันตายไปจากแผ่นดินนี้ในวันที่เรารู้สึกว่าชีวิตลำบากขอให้ลองนึกถึงชายคนหนึ่งที่ยอมเสียแขนตัวเองเพียงเพื่อให้คนทั้งกองรอดและผืนแผ่นดินยังคงเป็นของเราชาว ThaiMyth ขอยืนตรงสดุดีร้อยเอกวรรณโน กรีมละวีรบุรุษบ้านแปดอุ้มแห่งค่ายปักธงชัยด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี